บุญเหลือพารวยวันนี้วิ่ง 4 รูด 3 นะครับ
สวัสดีครับ FC ช่องบุญเหลือพารวยมาวันนี้ต่อกันครับผมวันนี้วันที่ 9 นะครับท่านผู้ชมเดือนพฤศจิกา 2563เมื่อวานเป็นไงกันบ้างน่าจะปังอยู่นะเพราะ3น้อยก็ เข้าทุกหน่อยนะครับผมสำหรับ2ตัวล่างนะ เป็นอะไรที่ปังมากนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวฟุกไหมสมสูตรนี้ฟุกไหม <laughs> ก่อนไปครับผมดูตัวเลขของเราก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันครับผม อย่าลืมครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำเสนอนะครับผม ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันครับ ย้ำนะครับผมก็ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันมาต่อเลยนะครับผมท่านผู้ชมตัวรูดวันนี้ครับผมรูดวิ่งมาเป็น 4-3 ครับท่านผู้ชม รูด4วิ่ง3ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับ 4-3 นี่น่าลงทุนนะ น่าจะปังอยู่นะท่านผู้ชม4นี่อย่าขาดเลยครับวิ่ง4 4 1 4 0 4 2 4 3อย่างนี้ ตัวรูดผมให้รูด3ครับท่านผู้ชม วิ่ง4รูด3มีคอมเมนต์บอกพูดเร็วไปขออภัยนะครับผม <laughs> 4 3นะครับตัวรูดตัววิ่งก็4 3ตัวเจาะของเราเลยนะครับท่านผู้ชม เจาะเป็น1 4 0 8 3ครับตัวเจาะของเรา1 4 0 8 3เลือกลายเลือกทางกันได้ครับผมจะตัดหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมพิจารณานะครับผมตัวเจาะของเราก็1 4 0 8 3น่าลงทุนนะ น่าอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตัวเด่นของเราต่อเลยนะครับผมตัวเด่นของเราก็เป็น40ตัวเด่นของเรานะครับ40 13ครับ81ครับเอ้ยขออภัยครับผม18ครับ80ครับ38ครับ10ครับ ตัวเด่นของเรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีเปิดให้แคปนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบจดหรือจดไม่มีอุปกรณ์จดนะเดี๋ยวผมท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดเนี่ยให้ท่านผู้ชมแคปได้ครับผม ขอย้ำอีกครั้งนะครับผม40ครับ13ครับ18ครับ80ครับ38ครับ10ครับ สำหรับตัวเด่นของเรานะท่านผู้ชม เลือกได้ครับว่าจะชอบตัวไหนสำหรับท่านผู้ชมนะมาตัวรองของเรานะ41ครับ43ครับ84ครับ87ครับ03ครับ02ครับท่านผู้ชมมาตัวรองของเรา อีกครั้งนะครับผมท่านผู้ชม 4 1 ครับ 4 3 ครับ 8 4 ครับ 8 7 ครับ 0 3 ครับ 0ไปขออภัยครับ 2 0 ครับ ตัวรองของเรานะต่อไปครับผมตัวกันครับผมตัวกัน 85 ครับผม 12 ครับ 17 ครับ 87 ครับ 39 ครับแล้วก็ 49 ครับ ตัวกันของเราอีกครั้งนะครับผมท่านผู้ชม 85 ครับ 12 ครับ 17 ครับ 87 ครับ 39 ครับ 49 ครับท่านผู้ชม ตัวกันของเรามาต่อตัวเบิ้ลเลยนะครับผม ท่านผู้ชม 88 ครับผมตัวเบิ้ล88 44 ครับตัวเบิ้ลของเรา มา โอเคสำหรับสายแคปนะครับผม สำหรับสายแคปเดี๋ยวเปิดให้แคปนะครับผม capture 1 2 3 capture สำหรับสายแคปสายแคป โอเคขอบคุณมากครับผม ก่อนไปก็อย่าลืมครับผมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางครับผมในการนำเสนอท่านผู้ชมนะ ตัวเลขตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันก็ย้ำทุกคลิปนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันไหนที่เข้ารับชมเราก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้แอดมินกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก่อนไปก็ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับรวยๆเฮงๆปังๆครับผม